เมื่อลุงกินข้าวอยู่แล้ว มีคนมาแกล้งให้เต้น
ไอ้เหลกินข้าวอยู่
เร อีดด็อกหักคอไอเท่งหน่อยลุง
กินข้าวอยู่ไอ้เหลบาป
เร
ไอ้เหลบาป
อี ด็อกหักคอไอเท่งหน่อยลุง
ไอ้เหลกินข้าวอยู่โดนฉลามด้วยเนี่ย
ตามตู่หมูเด้งหน่อยลุง
โอ้โหไอ้ตุย พวกเองนี่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมาป่าเดียวดายหน่อยลุง
เฮ้ย
มั่วจัดเลยวะ เอาทอมมี่มา
โอ้โห กินข้าวอยู่ โอ้โห จะบาปตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหหมดแล้ว รอดแล้วกินข้าวหมดชามเลยทีเดียว โอ้ my god ไม่เคย Skibidi อะไรได้นานขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ยเล